สวัสดีครับ พบกับ iSalaryman นะครับ กับรายการติดตามหุ้นลุ้นไปต่อประจำวัน ศุกร์ที่ 1 ตุลาคมนะ ต้นเดือนแล้วนะครับ 2021 นะครับ เจอกันแบบนี้หลังตลาดปิดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหุ้นติดตามเพื่อนๆ วันนี้หุ้นเด่นวันนี้มีอะไรบ้าง อย่าลืมกดปุ่มติดตามช่อง YouTube isalaryman ด้วยนะครับ ISALARYMAN isalaryman หรือจะสนับสนุนช่องนะครับ ให้ไลฟ์กันแบบนี้คลิปดีๆ แบบนี้ก็สมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับ รับ Special Content พิเศษนะครับสำหรับสมาชิกโดยเฉพาะเรามาดูตัวแรกกันฮะ ปึ๊บ ขึ้นไหมปึ๊บขึ้นละ ตัวแรกครับกราฟครับมาดูกราฟฮะ โอ้สวยนะครับเฮ้ยมาตอน ขึ้นมาแบบตอนบ่ายนะทรงเดิมก็โอเคนะตั้งหลักตั้งลำนะรันเวย์พร้อมนะครับแล้วก็ขึ้นไปอุ้ย 43.25 พอดีเลยนะมีเกินนิดนึงนะครับสวยครับนะครับกราฟนี้โอ้โหสวยงาม Time Frame Day เรียบร้อยฮะตรงนี้ไปฮะลุ้นไปต่อนะครับสำหรับกราฟนะครับ ลุ้นไปต่อนะฮะ น่าจะได้แหละถ้ายอดจะพักก็แถวนี้ครับ42 บาทนะครับสำหรับกราฟ มาดูตัวถัดไปครับ บ้านปู นะครับก็เหมือนเดิมครับ13 บาทเอา มาชนมีแค่ยื่นๆฮะก็ยังลุ้นต่อได้นะครับลุ้นให้ขึ้นไปฮะลุ้นให้ขึ้นไปสำหรับบ้านปูนะครับตอนนี้ก็คือ โอ้ยแต่ก็สะสมอยู่เหมือนกันนะเนาะเนาะเนาะนะครับไปดู day นิดนึงฮะ day ก็นี่ครับ พยายามอยู่พยายามอยู่พยายามอยู่ MACD ก็ไม่ได้แผ่วนะครับก็นิดนึงนะครับแต่ก็ ลุ้นได้อยู่นะครับสำหรับบ้านปู volume เข้ามาด้วยครับนี่ปี๊ดขึ้นมานะครับ ลุ้นไปต่อนะทะลุ13 บาทให้ได้นะครับสำหรับบ้านปูตัวถัดไปลานนาครับ ลานนาก็ทรงสวยนะฮะนี่ทำเปิดมาทำเป็น day เลยนะครับเนี่ยครับลงขึ้นมาแล้วพักแล้วงัดไปเฮ้ยขึ้นไปขอขยับเลยแล้วกันนะครับ นี่ครับขึ้นไปทำไฮที่ 28.25 แล้วนะครับวันนี้ขึ้นไปแล้วพักลงมาไปดู Time Frame Day จะเห็นรายละเอียดนะครับ อันนี้เส้นเดิมๆผมขออนุญาตเอาออกนะครับผ่านโซนพวกนี้มาหมดละนะครับเนี่ยครับ ก็มีโอกาสตรงนี้ครับ EMA 15 งัดขึ้นไปหรือจะลงมาพักนิดนึงนะครับแนวนี้ แนวโซนนี้ได้นะครับ25 26เนี่ย แล้วก็งัดขึ้นไปนะครับสำหรับรันนายังไต่ระดับได้อยู่ best case ไปต่อนะครับ worst case อย่าหลุด 25.5 นะครับอย่าหลุด 25.5 เดี๋ยวลงมาจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเอาทรงแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับสำหรับรันนาตัวถัดไป AGE ครับ ก็เกาะมาด้วยกันนะครับ ก็ step สวยครับขึ้นไป วันนี้ขึ้นไปได้ถึงเท่าไหร่ 3.34 นะครับ แล้วก็ลงมาพัก โอ้ แนวนี้พอดีนะครับ แนวนี้พอดีขออนุญาตยก เอามาช่วยนี่ครับ ลงมาแนว 3.2 นะครับ ก็พักตัวก็ลุ้นงัดกลับขึ้นไปนะครับ ก็น่าจะเล่นได้อยู่เนาะ AGE นะครับ ถ้าไปดูที่ Time Frame Day นะครับ จะเห็นว่าตรงนี้ครับ High เตี้ยลง High เตี้ยลง แต่ตรงนี้ครับทำโลยกสูงขึ้น และกำลังจะทำ High สูงขึ้น ถ้าขึ้นแบบนี้ก็กลับตัวที่แบบชัดเจนนี่เห็นไหมฮะปุ๊บถ้าอย่างนี้นะฮะแล้วขึ้นต่อและยกตรงนี้ไปได้ต่อก็ สวยสำหรับ AGE นะครับ ถัดไปนะครับ RCL มาหรือยังครับเรือ ส่งตัวแทนมาสักตัวหนึ่งก่อนนะครับ ที่ Time Frame Day ฮะ Time Frame Day เป็นไส้แบบนี้ เป็นไส้แบบนี้แล้วขอลุ้นได้ไหม นะฮะขอลุ้นแนวแบบนี้ครับเนี่ยครับ อีก วันหนึ่งนะครับ วันจันทร์ขอให้เปิดเหนือ 47.25 ขึ้นไปนะครับ เป็นแท่งแบบนี้ก็สวยฮะก็ลุ้น กลับขึ้นไปนะครับลุ้นกลับขึ้นไป ใน Time Frame 60 เนี่ยครับยืนให้ได้ฮะยืนให้ได้แล้วก็เด้งขึ้นไปนะครับ เด้งขึ้นไป นะครับ แต่กลับตัวจริงจังไหมยังตอบไม่ได้นะครับเพราะเพิ่งยังลงมานะครับ อันนี้เพียงแค่ว่ากำลังแค่เด้งเฉยๆนะครับสำหรับ RCL ถัดไปครับ มาดูกันกุลบ้างฮะ คุณแฟนคลับเยอะครับกันกุลรอบนี้ โอ้ยเหมือนท่านี้นะครับขอ refresh กราฟก่อน เหมือน นี่เลยนี่มีคู่แต่นี้โอ้โห นี่แบบนี้นะครับ รอบนี้ครับไม่ลงทีเดียวนะครับ อีกวันหนึ่งเล่นต่อครับ และที่สำคัญนะ ครับ5 จุด ปิด 5.05 ปกตินี่จะปิดแบบมีแบบนี้นะ เนาะ นะครับ โอ้โห เต็มๆนะครับ ใครยังไม่ถอดใจนี่ยินดีด้วยนะครับ โหมาสุดรอบนี้มาสุดจริงว่ะ <laughs> แต่ก็นี่อันนี้รอบนี้มานี่เหมือนแท่งนี้เลยครับ อีแท่งนี้เขียวมานะครับ แต่นี้โหมาแน่นต้องดูอีกวันหนึ่งเอาไงครับจะขึ้นสักทีไหมจะขึ้นสักทีไหม <laughs> อ่ะลุ้นต่อนะครับกันกุลนะครับมาสักขนาดนี้ละนะฮะ ถัดไปนะครับ ติดล้อครับ ติดล้อไปดูที่ time frame day เลยแล้วกันนะครับ ติดล้ออย่างน้อยฮะที่ time frame day นะครับ อย่างน้อยเห็นแล้วว่า 33.25 ครับ 33.25 ครับ มีอาการเหมือนจะนะรับอยู่พักได้อยู่นะมีคนช่วยดันขึ้นมาฮะเนี่ยครับ นิ่งๆ แล้วก็วันนี้ไม่ลงต่อ พอไม่ลงต่อมันก็คือภาพคือ สบายใจขึ้นนึกออกไหมสบายใจขึ้นโล่งขึ้นครับ เพราะว่าเราเห็นโลต่ำสุดแล้วว่าคือ 33.25 นะครับ เพราะฉะนั้นหน้าที่ของติดล้อครับ ต้องพยายามดันตัวเองขึ้นไปหนีขึ้นไปฮะเหนือ 35 ให้ได้ ถ้ามาแบบนี้เด้งมา 35 แล้วลง เอ้า <laughs> อย่าถึงนะ อย่างนี้โอเคได้อยู่นะครับ แต่อย่าลงมาถึง 3325 นะครับสำหรับติดล้อ ทางที่ดีครับ หนีขึ้นไปเลยครับ ชัวร์สุด <laughs> ถัดไปนะครับ พี่เข้มครับ comeback มาอีกครั้งหนึ่งนะครับยูเข้มนะครับ พี่เข้มนี่ครับ หลังจากที่ นะครับแผ่วแผ่วไปแผ่วไปแล้วก็หูหลุดไป 1.2 เอ้ย 2.76 เด้งขึ้นมาแล้วลงต่อนะครับ วันนี้ครับ มานี่ครับ นี่ฮะวันที่ 1 ตุลาครับ 1 ตุลามายืนนะ ยังไม่มีอะไรนะ บ่ายเท่านั้นแหละครับ ตอนบ่ายเท่านั้นนะครับ ปุ้งทีหนึ่ง ไฟไม่ส่อง ปุ้งที่สองโอ้ไฟเริ่มมาแล้วฮะปุ้งที่สามโอ้โหไฟกระพริบวิบวับวิบวับ <laughs> มาแล้วตอนนี้มาเต็มนะมาจัดเต็มโอ้โหเนี่ยเวลาหุ้นมันลงฮะแล้วมันจะกลับขึ้นมาแล้วแบบว่าแรงๆฮะชัดๆนะครับเนี่ย เอาอย่างเงี้ยแล้วมันจะมาถึงเร็ว <laughs> นะครับมาถึงเร็วนี่ชัดเจนมากฮะโอ้โหตรงนี้แช่มาต้องนานนะครับ ขึ้นภายในวันเดียวฮะ นะครับไปสุด 3.4 เนาะแล้วก็ย่อมาปิด 3.34 นะครับก็ เหมือนเดิมครับสไตล์เหมือนเดิมครับขึ้นไปแล้วนะครับระมัดระวังระมัดระวังนะครับจังหวะลงจังหวะตบมีครบทุกรสชาตินะครับเหมือนเดิมนะครับมี stop ให้ชัดต้องโฟกัสด้วยนะครับเทได้ทุกเมื่อนะครับ เข้าใจตรงกันนะครับตอนขึ้นจัดขึ้นได้กำไรโอเคแต่ใครยังมีของถ้าผิดทางฮะ stop ลึกหน่อย step แรกผมเห็นแถว 3.24 นะครับ 3.24 แล้วก็แนวแนว เนี่ยแหละ 3.1 นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าไหลลงมาก็ stop ด้วยแต่ถ้าลุ้นไปต่อนี่โอ้โห ถ้าเปิดมาวันจันทร์นี่ทะลุ 3.44 นี่สุดจริงนะครับสุดจริงนะครับ เรายังคงเป้าหมายเดิมอยู่ที่ 3.66 ฮะคือไม่ผ่านนะครับเอาจริงๆรอบนี้3 จุดเท่าไหร่ 3.5 ก็ตื้อๆนะครับไม่ไหวอ่ะดูซิรอบนี้มาจริงไหมจะมาครั้งเดียวแล้วจบ หรือต่อเนื่อง อารมณ์แบบนี้เห็นไหมฮะเนี่ยฮะต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องไปต่อเนื่องไปต่อเนื่องนะครับสำหรับ UKEM นะครับ เนี่ยเอาอย่างเงี้ยเอาอย่างเงี้ยนะครับขึ้นมาแล้วดันต่อไม่ใช่ขึ้นมาแท่งเดียวอีกแท่งหนึ่งแดงปืดจบ จี๊ดเลยนะ <laughs> จี๊ดกันเลยทีเดียวนะครับตัวถัดไป VPO ครับ VPO ที่ Time Frame Day นะครับก็คืออยู่ในโซนนี้ฮะมีหลุดมาบ้างเนาะนะ แถวๆนี้ 1.98 นะครับ ก็พักอยู่บริเวณนี้ถ้าไปดูที่ Time Frame 60 วันนี้มีกระตุกขึ้นไปนะฮะ นี่ตั้งแต่ตรงนี้นะครับขึ้นมา ปึ๊บเนี่ยขึ้นแล้วก็ลงมาแล้วก็ขึ้นต่อนี่เห็นไหมฮะ ก็ทรงโอเคนะฮะไปประคองไปเรื่อยๆก็เป้าถัดไป2 จุดแถวๆ 2.28 เนาะนะครับ รอบนี้จะผ่านได้ไหมนะครับสำหรับ VPO ฮะก็มาอยู่นะวันนี้มาอยู่นะครับ หลังจากที่ร่วงไปกลับมาเกาะได้ละแล้วก็มายืนสวยๆละนะครับสำหรับ VPO นะครับถัดไปฮะ TNP Sideway นะครับปุ้ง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  และก็สามารถวันนี้สามารถทะลุขึ้นไปได้ครับนะครับวันก่อนนะครับ2วันก่อนนี้ก็ทะลุละนะครับอันนี้ confirm ชัดๆว่า โอ้ไปแตะ6บาทนะครับไปแตะ6บาท เพราะฉะนั้นยืน 5.85 ให้ได้นะครับแล้วก็ ทะลุ6บาทไปเลยนะครับสำหรับ TNP เนาะ นี่ตรงนี้นะครับ พักก่อนก็ได้ ลงมาพักได้ถึง 5.85 แล้วก็ 5.75 นะครับ เต็มที่ 5.65 พอนะครับเพื่อไต่ระดับต่อ ตัวถัดไปนะครับ Planet วันนี้มาอยู่นะครับ นี่ก็อยู่ในรันเวย์ครับไต่ระดับยกขึ้นเนี่ยครับสวยครับนะครับแล้วก็ไปติดที่ไฮเดิมบริเวณ 3.16 นะ 3.16 แล้วก็ลงมาพักนะครับแล้วก็มาปิดที่ 3.1 นะครับก็ลุ้นไปต่อนะครับลุ้นไปต่อแต่ถ้าหลุด 3.04 มาหลุด3บาทนี่อุ้ยมาเจอกันอีกที 2.92 นะแล้ว ก็ต้องว่ากันอีกทีนะครับถ้าเป็นไปได้ครับพักแค่แถวๆนี้พอแล้ว ยกกลับขึ้นไป จะสวยกว่านะจะสวยกว่าไม่อยากให้ลงมาฮะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นภูเขาสองลูกเราจะลงหรือเปล่าเนาะอันนี้ขอแค่นี้ฮะแล้วก็กลับขึ้นไปจะสวยกว่าสำหรับ Planet ถัดไป Inset ครับ INSET ปึ้ง โอ้ ลงแบบว่า แทงทะลุถึงหัวใจเลยเนี่ย ถึงม้ามถึงปอดเลยเนี่ยโคตรลึกเลย <laughs> จะแบบไม่มีความพลิ้วไม่มี พักไม่มีอะไรนะแบบทิ้งแบบฉึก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  นะครับแล้วก็ท้ายสุดสุดท้ายครับวันไหนเนี่ยวันนี้ครับกลับขึ้นมาได้นะฮะเรียกว่าเด้งก่อนได้ไหมเรียกว่าเด้งก่อนนะฮะก็ลุ้นกลับขึ้นไปนะครับที่แน่อ่ะผ่านด่าน 7.55 ขึ้นไปได้ก็เริ่มจะโอเคแหละ นะครับระดับหนึ่งแต่จะเจออีนี่ฮะลงมาเดี๋ยวจะมากดนะครับเพราะฉะนั้นก็ขึ้นไปทีละ step เนาะนะครับสำหรับ Inset นะครับแต่ถ้าแบบดีๆนะเจ๋งๆนะสบายใจนะคือการขึ้นมาเหนือ 7.8 ได้นะครับกลับมาโซนนี้ได้จะ เยี่ยมเลยนะครับสำหรับ Inset ตรงนี้อาจจะมีขึ้นย่อพักบ้างอะไรบ้างนะครับ ถัดไปครับ UVAN U อ้าวพิมพ์ผิดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ sideway ตรงนี้ เนี่ยโซนนี้มันเนาะปึ๊บขึ้นมาไม่ผ่าน นี่ครับปื๊ด เบรกขึ้นได้สวยอย่างเงี้ยครับ เนี่ยจะผ่านไหมจะผ่านไหม ขึ้นมาได้แล้วไปเลย นะครับขึ้นมาได้แล้วไปเลยสวยงามฮะ ปึ๊บแล้วพักรันเวย์เลยครับสวยครับ 8.55 ครับทะลุไหม มีทะลุไป 8.6 นิดนึงก็ลุ้นต่อนะครับสำหรับ UVAN ที่สำคัญถ้าไม่ทะลุลงมาครับเจอกัน 8.2 ลึกได้เท่าไหร่ลึกได้ถึง 7.95 7.85 นะครับลุ้นกลับขึ้นไป ถ้าไปส่อง Time Frame Day ล่ะ โอ้ Time Frame Day นี่โอ้สวยอยู่ นะครับ ก็ลุ้นขึ้นไปให้ได้นะครับก็แนวนี้ถ้าลงมาถึงระดับ 7.85 นะครับก็น่าจะโอเค อ่ะตัวถัดไปยูเรกานะครับ โอ้ โห <laughs> Time Frame Day นะ ป๊าด60ล่ะ ยังไปต่อเลยอะนะครับยังไปต่อเลยยก high ไปเลยเนี่ยนะครับ 3.46 นะครับ โอ้แล้วก็ยก low ขึ้นไปนะแนวนี้ โอ้ย 3.24 ยังไปต่อเลยอะนะครับระมัดระวังด้วยนะครับไปเรื่อยๆเลยนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับอย่าลืมนะ ขึ้นต่อลุ้นต่อแต่ถ้าเริ่มหลุดนะครับเริ่มหลุด 3.24 ต้องเริ่มเอ๊ะนะครับไม่ด่าน1 3.96 นะครับ แถวๆเนี้ย396 398 นะฮะที่ time frame 60 นะครับ ระมัดระวังด้วยนะครับ ถัดไปนะครับ AIE AIE ครับโอ้ไปชน 1.61 นะครับชน 1.61 แล้วไม่ผ่านครับ ตามสไตล์นะฮะเอาจริงๆก็ตามสไตล์เขานะฮะขึ้นมา ไปไม่รอดก็ลงมาลงมา ปึ๊บลงมาปึ๊บลงมาก็ดูครับว่ารอบนี้ครับไม่ผ่านลงมาเนี่ย 1.52 หรือจะลงมาถึง 1.50 หรือลึก ลึกลึกเลยลึกเลยเนี่ย 1.48 เพราะว่าครั้งที่แล้วเห็นไหมครับลงมาหลุด EMA 89 แล้วถึงจะค่อยพักกลับตัวถึงจะหาจังหวะกลับตัวขึ้นไป เนี่ย นะครับอาจจะนี่เลยนะ 1.5 ก็ได้นะหรือลงไปจากนี้นะครับเอานิ่งๆแบบเนี้ยฮะให้เห็นมีแท่งกลับแบบเนี้ยครับสวยเนี่ยครับแล้วก็ว่ากันไปอีกทีสำหรับ AIE นะครับ ตัวถัดไปนะครับ ออกไปดู day ให้ดู day ให้นิดนึง ปึ๊บ ขึ้นแท่งเขียวลงแท่งแดงขึ้นแท่งเขียวลงแท่งแดงขึ้นแท่งเขียวลงแท่งแดง อะไรกันนี่ iLink ครับ iLink Time Frame Day ก็ไปเรื่อยๆนะครับรันเวย์ไปเรื่อยๆนะครับไปดู60ก็เนี่ยฮะไต่ระดับไปเรื่อยๆจังหวะเขานะครับปึ๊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 บก็ลุ้นต่อไปฮะทะลุ 9.15 ให้ได้เพื่อจะไป 9.5 นะครับสำหรับ iLink โอเคเนาะ นะครับเนี่ยเวลาไต่ระดับเป็นแบบนี้ครับโลยกสูงขึ้น High ยกสูงขึ้นโลยกสูงขึ้น High ยกสูงขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้สวย นะครับ MFEC MFEC Time Frame 60 นะครับโอเคครับ อยู่ฐานที่มั่นนะครับพักอยู่นะครับหลังจากที่ร่วงลงมาแล้วก็นิ่งๆแล้วเริ่มฟื้นแล้วครับเริ่มฟื้นแล้วครับ จะไปถึง 9.9 ไม่ถึงฮะได้ 9.8 แล้วก็ลงมาย่อมาพักตรงนี้ปิดตรงนี้ 9.65 นะครับเพราะฉะนั้น MFEC ครับลุ้นกลับขึ้นไปทะลุ 9.85 ให้ได้นะครับทะลุ 9.85 ให้ได้ ได้อยู่นะครับลุ้นทะลุขึ้นไปนะครับสำหรับ MFEC ต่อไป BJCHI BJCHI BJC ครับ BJC นี้จังหวะคือไงฮะ ลงมาพักแล้วไปต่อโอ้โห สวยแล้วนะไอ้แท่งนี้สวยเลยนะโอ้ยไม่ให้ไปต่อแล้วก็โอ้โหปิดมาสักเกือบจะมิดแท่งนะครับเกือบจะมิดแท่งแต่ก็ ยกกลับขึ้นมาได้ ลุ้นไปต่อทางนี้ก็พอไหว นะครับลุ้นทะลุ 2.28 อีกรอบให้ได้นะครับก็จะได้ขึ้นมาเล่นโซนนี้สำหรับ BJCHI นะครับชำเลืองซ้ายครับชำเลืองซ้ายมียอดเดิมอยู่ 2.44 นะครับภารกิจขึ้นไปให้ถึงนะครับ ถามว่าลงได้ไหมลงได้ครับพักนี่ฮะ 2.1 ไหลลงมานะสรุปนะ 2.1 2.06 และรบกวนเด้งกลับด้วยถ้าจะลง นะครับถัดไป CPT CPT นะครับ เอา <laughs> อะไรวะ ขึ้นไปเมื่อวานฮะ30 ขึ้นไปฮะทำไฮสุดที่ 1.18 แล้วก็ร่วงลงมา วันนี้ลงมาปิดแก็บเรียบร้อยฮะ 1.03 ขึ้นไปเต็มที่ได้แค่อะไร 1.14 แล้วก็ลงมาปิด 1.08 แต่ EMA 15 รับอยู่นะ ยังรับอยู่นะครับ ไปดู Time Frame Day ครับ เป็นไงครับ โอ้โห อย่างน้อยก็นี่ครับ ตรงนี้ครับ มีความพยายามที่จะขยับขึ้นอยู่นะ นี่คือยอดเดิมนะครับ 1.08 นะครับ นี่มีความพยายามจะขึ้นไปอยู่นะครับ แต่ยังไม่สำเร็จนะฮะ ไม่งั้นถ้าไม่ไหวนี่ก็อาจจะลงมาย่อมาพักเท่าไหร่ 1 บาท หรือแนวนี้ครับ 0.94 0.93 แล้วก็ค่อยว่ากันต่อ เห็นปะ เนี่ย เห็นแบบเนี้ย อาการแบบเนี้ย ขึ้นสุดลงสุด บางทีนี่นะครับ ปึ๊บ ขึ้นมาอย่างนี้ อาจจะลงมาถึงนี่แล้วก็ค่อยตั้งหลักอีกทีก็ได้สำหรับ CPT เพราะฉะนั้นเกมฮะ เกมกลยุทธ์ของเราต้องดูจังหวะดูมุมนะฮะว่าเหลี่ยมไหนนะครับ มาถอยมาดูเดย์ดู 60 ซิ จังหวะตรงไหนบางทีมันอาจจะต้องถอยตั้งหลักอะไรแบบเนี้ย เราจะได้วางกลยุทธ์ได้โอเคอะนะครับ คูครับ คูจริงๆแล้วถ้าภาพ day เนาะเมื่อกี้เปิดภาพ day ไว้นะครับ เนี่ยครับ จังหวะเขาตามนี้เลยฮะ พิ้วไปตามรันเวย์นี่เห็นไหมฮะ ปึ้ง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  แล้วตอนนี้ยกไปที่ EMA 15 แต่ด้วยความที่เขาซิ่งและแรงนะฮะ มันจะมีความเสียวเข้ามานะครับ ขึ้นก็ขึ้นจี๊ดจ๊าด ลงก็ลงจี๊ดเจี๊ยกเลย <laughs> ร้องเจี๊ยกเลยนะฮะ นี่ไปถึงเมื่อวานนั้น 1.21 นะครับ แล้วปิดต่ำมา 1.05 วันนี้พยายามขึ้นมาอยู่ไปดู 60 พยายามจะมานะครับ ไปได้ 1.12 นะ แล้วก็ลงมาปิดที่เดิมนะครับ ก็พักตัวนะครับ ก็ดูจังหวะครับ ถ้าสวยๆ คือเริ่มงัดกลับให้เห็นเหนือ 1.1 ถ้าสวยๆ ก็ทะลุ 1.13 กลับไปที่เดิมนะครับ ก็ยังไต่ระดับได้อยู่นะครับ ยังไต่ระดับก็หวังว่าไม่ทำต่ำกว่า 1.05 จะดีนะครับ จะดีนะครับ แนวแบบแถวนี้บริเวณนี้น่าจะโอเค เดี๋ยวผมลองตีก่อนนะครับ ตรงนี้ฮะ ช็อตนี้ปุ๊บ เนี่ยไปลักษณะแบบเนี้ยก็ยังโอเคอยู่นะครับสำหรับครูนะฮะ ไม่ได้แบบเจาะจึกจึกนะครับ เต็มที่ครับ อย่าหลุด 1.01 สำหรับภาพใหญ่นะ สำหรับภาพใหญ่อย่าหลุด 1.01 ไปดู time frame day เมื่อกี้สักครู่เนี่ยครับ ให้เป็นภาพนี้อยู่นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้จบไปแล้วทั้งหมด 20 ตัวนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube isalaryman ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันหยุดนะฮะ วันเสาร์อาทิตย์ไม่แน่ใจอาจจะเช้าวันอาทิตย์นะครับ จะส่งคลิป SET100ที่กรองไว้ให้แล้วนะครับ ได้ให้ได้รับชมกันนะครับ แล้วก็ใครสนใจที่จะลงรายละเอียดในคลิปที่กรอง SET100อีกที ก็สามารถสมัครสมาชิก isalaryman ได้นะครับ จากหน้าจอครับ ปุ่มจออยู่ข้างๆ โอเคเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ